สวัสดีค่ะ แอดหวานค่ะ ก็ episode นี้นะคะ แอดหวานจะมา เล่านะคะ ตอนที่ 5 ของเรื่อง The Mystic Nine ค่ะ ตำนานเก้าสกุลนั่นเองนะคะ ก็ตอนที่ 5 เนี่ย หลังจากที่ได้ยินชายแก่หลุดพูดมาว่า มีอะไรบางอย่างอยู่ที่ด้านหลังประตูเหล็ก จางฉีซานค่ะ ท่านแปดแล้วก็ฟู่กวานก็พยายามคาดคั้นหาคำตอบจากชายแก่ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในนั้น พวกเขาเชื่อว่าชายแก่จะต้องรู้อะไรมากกว่านี้แน่ๆ ทำให้ชายแก่รู้สึกหมดหนทางค่ะ จนสุดท้ายนะคะ เขาก็ต้องยอมเปิดปากเล่าว่า บรรพบุรุษของฉันหลายรุ่นต่างก็ทำงานเป็นคนขุดเหมืองอยู่ที่นี่ ดังนั้นตั้งแต่เล็กจนโต ฉันก็ไม่เคยออกไปจากที่นี่เลย ฉันจำไม่ได้ว่ามันผ่านมานานเท่าไหร่ ที่เขตของเหมืองถูกชาวญี่ปุ่นกว้านซื้อไปจนหมด ในช่วงสมัยของพ่อฉันนั้น เขาก็ทำงานให้กับชาวญี่ปุ่นแล้ว ดังนั้นในเหมืองนี้ พ่อของฉันก็มีบทบาท บางอย่างอยู่ในนี้ และท่านยังรู้ภาษาญี่ปุ่นอยู่นิดหน่อย ทุกครั้งที่ชาวญี่ปุ่นมา เขาจะเป็นหนึ่งในผู้ช่วยเสมอ อุโมงค์เหมืองนี้มีมาตั้งแต่ราชวงศ์ชิง ท่านแปดจึงถามขึ้นว่า คุณรู้ได้ยังไงว่ามันมาจากราชวงศ์ชิงน่ะ ชายแก่ก็ตอบว่า ก็นี่มันอาชีพของตระกูลฉันนะ ถ้าไม่ใช่จากราชวงศ์ชิงก็ต้องมาจากราชวงศ์ฉิน ตราบใดที่พ่อของฉันเป็นคนสำรวจก็สามารถแยกได้ ไม่มีทางที่จะผิดพลาดเด็ดขาด จางฉีซานจึงพูดว่าในสมัยราชวงศ์ชิง พวกญี่ปุ่นได้มาขุดอุโมงค์เหมืองที่นี่ไว้ งั้นแสดงว่าพวกนั้นจะต้องมาเตรียมการ เล่าต่อสิ พวกนั้นต้องการอะไร ชายแก่จึงเล่าต่อว่า ชายญี่ปุ่นพวกนั้นบอกว่าจะลงเหมืองไปดูด้วยตัวเอง ดังนั้นพวกเขาจึงมาพบกับพ่อของฉัน และซื้อคนงานเหมืองไปอีก10 กว่าคน แล้วเข้าไปในเหมืองกัน พวกเขาเดินตามทางที่ลาดต่ำลงไป พ่อของฉันบอกว่าเขาจำไม่ได้ว่ามันลึกมากขนาดไหน แต่สิ่งที่เขาจดจำไม่รู้ลืม คือเจ้านายชาวญี่ปุ่นนั้น เส้นทางที่ยาวไกลนั้น คนงานเหมืองคนอื่นๆนั้นยังหายใจลำบาก แต่เขายังคงเดินต่อไปโดยไม่หยุดพัก เขาไม่ใช่คนธรรมดา เห็นได้ชัดว่าเขาจะต้องฝึกวิชาบางอย่างมา แล้วภาพก็ตัดกลับไปในอดีต เมื่อคนงานเหมืองได้พาชาวญี่ปุ่นเดินลงไปตามทาง พวกเขาก็เดินเข้ามาจนถึงโถงของห้องห้องหนึ่ง ซึ่งข้างหน้าของพวกเขานั้นมีประตูบานใหญ่บานหนึ่งที่สลักคำว่า มันผู้ใดย่างเหยียบแผ่นดินนี้ จะไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวแห่งความหวัง จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ชายแก่ก็พูดต่อว่า มันผู้ใดย่างเหยียบแผ่นดินนี้ จะไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวแห่งความหวัง นั่นคือสิ่งที่ชาวญี่ปุ่นบอกกับพ่อของฉัน มันหมายความว่าอย่างไรกัน มันฟังดูบ้าบอสิ้นดี พ่อของฉันนั้นไม่เข้าใจ จนกระทั่งตอนนี้เป็นฉันที่ไม่เข้าใจ ท่านแปดจึงพูดว่า คุณต้องไม่เข้าใจแน่นอนอยู่แล้ว โฟเยี่ย มันผู้ใดย่างเหยียบแผ่นดินนี้ จะไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวแห่งความหวัง เป็นประโยคที่อ้างมาจากนักเขียนชาวตะวันตก ชื่อของเขาคือดันเตอาลีกีเอลี เขาเขียนหนังสือเรื่องสุกนาฏกรรมของเหล่าทวยเทพ ในหนังสือพูดถึงคนคนหนึ่งที่ไปท่องเที่ยวในอเวจี จางฉีซานตอบว่าแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับพวกญี่ปุ่นทำล่ะ ท่านแปดตอบว่าในหนังสือน่ะ ประโยคนี้มันสลักอยู่บนประตูแห่งอเวจีครับ ชายแก่จึงพูดว่านรกหรือว่านั่นจะหมายถึงนรก ภาพตัดไปยังอดีตอีกครั้ง เมื่อเปิดประตูนั้นได้ เจ้านายชาวญี่ปุ่นก็ได้สั่งไม่ให้คนงานเหมืองตามเข้ามา แต่สุดท้ายคนงานเหมืองก็ได้วางแผนที่จะฆ่าชาวญี่ปุ่นแทน กลับมาที่ปัจจุบันนะคะ ชายแก่ก็เล่าต่อว่า พวกเขาคิดที่จะต่อสู้หลังจากนั้น มันไม่มีหนทางเลือกแล้ว มันมีรายได้ไม่มากนักจากการขุดเหมือง พ่อของฉันน่ะไม่มีหนทางอื่นให้ทำแล้ว ในตอนนั้นพวกเขาก็คิดได้ว่าถ้าพวกญี่ปุ่นขุดบางสิ่งที่มีค่าออกไปจริงๆ พวกเขาต่อให้สู้ตายก็จะแย่งมาให้ได้ ดีกว่าปล่อยให้ครอบครัวทำงานเร่งรีบไปเปล่าๆ แต่กลับไม่ได้อะไรเลย จางฉีซานจึงพูดว่าอะไรที่พวกเขาหาคงไม่ใช่ทองหรือเงินธรรมดาแน่ๆ แต่เป็นบางสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่า ท่านแปดก็พูดขึ้นว่าอย่าบอกนะว่า จางฉีซานพูดต่อว่าถูกต้อง พวกนั้นกำลังสร้างอาวุธสำหรับคนญี่ปุ่น สร้างอุปกรณ์สำหรับการทดลอง ไม่อย่างนั้นพวกนั้นคงไม่ยอมลำบากขนาดนี้ เล่าต่อสิ พวกนั้นเจออะไร ภาพได้ตัดไปยังอดีตอีกครั้งค่ะ ชาวญี่ปุ่นที่เข้าไปหลังประตูนั้นใช้เวลานานมากและยังไม่ออกมาทำให้บรรดาคนงานเหมืองที่กำลังรอโจมตีอยู่ด้านนอก ต่างพากันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นเอง พวกเขาก็หันไปเห็นชาวญี่ปุ่น พากันวิ่งกรูออกมาจากประตูอย่างรีบร้อน เมื่อพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีใครตอบ แล้วหินในเหมืองก็ค่อยๆถล่มลงมา ทำให้ทุกคนต้องพากันวิ่งหนีตายออกมาจากเหมืองอย่างร้อนรน ภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ชายแก่ได้เล่าต่อว่า ฉันได้ยินว่าในตอนที่พวกเขากำลังวิ่งนั้น พวกเขาสะดุดล้มเพราะหมอกควัน เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นความลับที่พ่อของฉันก็เก็บซ่อนไว้นานหลายปี ถ้าวันนั้นเขาไม่เมาแล้วบอกเรื่องนี้กับฉันนะ ฉันก็ไม่มีทางรู้หรอก เหตุการณ์นั้นมีแต่คนงานเหมืองที่หนีมาเท่านั้นที่รู้ จางฉีซานพูดขึ้นว่า แล้วหมอกควันสีดำนั่น ชายแก่พูดต่อว่า ใช่แล้ว มันคือหมอกควันสีดำที่ไล่ชาวญี่ปุ่นพวกนั้นไป จางฉีซานจึงพูดว่า งั้นฉันก็อยากรู้ มันจะทำให้เรากลัวจนหนีไปยังไง จากนั้นจางฉีซานก็พยายามที่จะเปิดประตูเหล็กออก แต่ก็เปิดไม่ได้สักที เขาจึงหันไปถามชายแก่ว่าประตูเนี้ยมันมาจากไหนกันแน่ ชายแก่ก็ตอบว่ามาจากพวกญี่ปุ่นที่กลับมาสร้างมันทีหลัง จางฉีซานจึงพูดว่าจะต้องมีสิ่งที่น่ากลัวซ่อนอยู่แน่ๆ ไม่งั้นคงไม่มาลงแรงสร้างลูกกรงไว้ที่นี่ ท่านแปดเดินเข้ามาหาเขาแล้วบอกว่า โฝเยี่ย ดูนี่สิครับ ประตูน่ะถูกเชื่อมติดกันไว้ เราเข้าไปไม่ได้ไม่ใช่หรือครับ แต่จางฉีซานก็ไม่สนใจและยังคงมุ่งมั่นที่จะเปิดประตูเหล็กออก เขาบอกท่านแปดว่าเกือบทุกชิ้นส่วนของประตูนั่นขึ้นสนิม จะเปิดประตูเนี่ยไม่ใช่ ไม่มีวิธี แต่ต้องใช้เวลานิดหน่อย ทันใดนั้น ท่านแปดก็นึกอะไรขึ้นมาได้ เขาเสนอจางฉีซานว่าให้ลองใช้กรดเกลือราดส่วนที่ถูกเชื่อมติดกันดู และเมื่อลองราดกรดเกลือลงไปแล้ว มันก็ทำให้ประตูเหล็กสามารถเปิดออกได้อย่างง่ายดาย พวกเขาจึงเดินเข้าไปข้างใน และมาหยุดอยู่ที่บริเวณใจกลางของเหมือง จากนั้นจางฉีซานก็ได้สั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันสำรวจบริเวณรอบๆ ซึ่งก็พบว่าเส้นทางทั้งหมดถูกปิดเอาไว้ จางฉีซานจึงถามว่าอุโมงค์เหมืองถูกปิดตาย แล้วโพรงเหมืองล่ะ ถ้าเราหาไม่เจอก็ไม่มีใครออกไปได้ จากนั้นเขาก็สั่งให้ทุกคนสำรวจกันต่อไป ทั้งสี่คนเดินเข้ามาข้างในเหมืองเรื่อยๆ จนได้พบกับชามใบหนึ่งที่วางอยู่บนหิน จางฉีซานจึงบอกให้ท่านแปดช่วยดูว่ามันคืออะไร ท่านแปดนำไฟฉายมาส่องดูที่ชามแล้วพูดว่านี่มันน่าสนใจแฮะ มันไม่น่าจะมาวางอยู่แบบนี้นี่นา นี่มันไม่ถูกต้อง สิ่งของพวกนี้ไม่ใช่ของเรา เนี่ยคนญี่ปุ่น ฮาอนเมียวจิ นักบวชญี่ปุ่นมาวางไว้ที่นี่ จางฉีซานจึงถามว่า หืมอนเมียวจิ นายรู้จักของเล่นของพวกญี่ปุ่นด้วยหรือ ท่านแปดตอบว่า โฝเยี่ย อาจารย์บรรพบุรุษของงนเมียวจิน่ะเรียนรู้ทฤษฎีธาตุทั้งห้าของเรา พวกคนญี่ปุ่นมักจะไปเข้าใจอะไร ถ้าผมเดาไม่ผิดแล้วก็ดูสิ ในชามนั้นน่าจะเป็นน้ำบ่อ ชามเนี้ยน่าจะเป็นน้ำคลอง จางฉีซานมองตามที่ท่านแปดบอกแล้วพูดขึ้นว่า น้ำบ่อไม่ยุ่งเกี่ยวกับน้ำคลอง ท่านแปดพูดต่อว่าใช่ครับ ก็คือน้ำบ่อไม่ยุ่งกับน้ำคลอง ผมรู้สึกว่าด้านในต้องมีของแปลกประหลาดอะไรแน่ๆ ดูสิ อุโมงค์เหมืองเส้นนี้น่าจะเป็นทางที่คนตายกับคนเป็นใช้ร่วมกัน ดังนั้นเขาเลยวางน้ำบ่อหนึ่งชาม และน้ำคลองหนึ่งชาม ความหมายคือไม่หาเรื่องซึ่งกันและกัน ฟูเยี่ยดูจากด้านล่างนี้น่าจะมีสิ่งที่อันตรายอยู่ พวกเรารีบออกจากที่นี่กันดีกว่าครับ แล้วชายแก่ก็พูดเสริมขึ้นมาว่า ใช่แล้วใช่แล้ว ข้างในนี้น่ะ ข้างในเนี่ยมันมีผีสิงอยู่ แต่จางฉีซานก็ไม่ได้ฟัง แล้วก็ไม่ได้สนใจใครทั้งนั้น เขากลับเอามือไปหยิบชามที่อยู่ตรงหน้ามาเทน้ำทิ้งแทน ท่านแปดพูดด้วยความตกใจว่า นี่คุณทำอะไรของคุณนะครับ คุณเทน้ำพวกนี้ออกไม่ได้นะครับ นี่คุณทำผิดใหญ่หลวงเข้าแล้วนะ จางฉีซานตอบว่าจะมีผีหรือไม่มีผีใครล่ะ เป็นคนพูด ไปต่อเถอะ หลังพูดจบเขาก็ลุกขึ้นจากแท่นหินแล้วรีบเดินนำหน้าคนอื่นไปทันที ตัดมาที่อีกด้าน หลังจากที่เชี่ยจิวเยี่ยหรือจิวเยี่ยประลองฝีมือหมากกับคุณคงปรมาจารย์ด้านหมากรุกเสร็จแล้วนั้น เขาก็ได้มานั่งดื่มชาและพูดคุยกับบรรดานักหมากรุกคนอื่นๆต่อ นักหมากรุกคนหนึ่งพูดกับเขาว่า จิวเยี่ย นานแล้วที่ผมไม่ได้เห็นเกมหมากรุกที่อกสั่นขวัญแขวงแบบนี้ กระดานหมากสุดท้ายของพวกท่านทั้งสองคน ทุกครั้งที่ผมเห็นจิวเยี่ยกำลังจะแพ้ แต่ก็พลิกกลับมาได้ทุกครา ช่างเข้มข้นจริงๆ แต่ถึงแม้ท่านจะแพ้ในตอนสุดท้าย แต่ก็ยังเป็นหมากที่ยอดเยี่ยม เชี่ยจิ๋วเยี่ยจึงถามเขาว่า นายเคยได้ยินหมากรุกขุนนางบ้างไหม คนสมัยโบราณเวลาเดินหมากกับฮ่องเต้ เขาจำเป็นจะต้องแพ้ อย่างไรก็ตามก็ต้องแสดงให้เห็นว่าแพ้อย่างยากลำบาก ให้ฮ่องเต้คิดว่าเขาชนะได้ด้วยความสามารถของตน วันนี้การเดินหมากกับคุณคงนั้นเป็นการเดินหมากแบบขุนนาง นักหมากรุกจึงถามเขาว่าแต่ว่าจิ๋วเยี่ยทำไมต้องแพ้ด้วยล่ะครับ เซี่ยจิ๋วเยี่ยตอบว่าคุณคงน่ะเดินทางแข่งมาตั้งแต่กวางโจวตลอดทางนั้นผ่านศึกมานับไม่ถ้วน เขาก็มีหนทางการเล่นของเขา ถ้าหากฉันเล่นจนสุดความสามารถทุกกระดาน จะต้องเป็นการแข่งที่ยากลำบากแน่นอน สุดท้ายก็อาจจะไม่ชนะสักกระดานเลย ดังนั้นฉันจึงใช้หมากรุกขุนนางหนึ่งกระดาน ตั้งใจแสดงช่องโหว่ ดึงความสนใจของเขาไปที่กระดานนั้น ดังนั้นเขาจึงไม่หันไปสนใจกระดานอื่น แล้วสุดท้ายเขาก็ชนะ1ใน7กระดาน เป็นการรักษาหน้าเขาไว้ และไม่ทำให้เขาแค้นใจฉันด้วย หลังจากพูดคุยกันเสร็จ เสียจิ๋วเยี่ยก็ได้ขอตัวขึ้นไปพักผ่อน และไม่นานเท่าไหร่พ่อบ้านของตระกูลก็เข้ามารายงานว่า จิ๋วเยี่ย โฝเยี่ยและคนอื่นๆไปที่ภูเขาเหมืองนั่นแล้วครับ เขาจึงพูดว่าในที่สุดโฝเยี่ยก็ไปที่นั่นจนได้ ฉันรู้ว่าเขาความอดทนต่ำ แต่ว่าภูเขาเหมืองลูกนี้จะต้องนำความวุ่นวายมาแน่ๆ เอาละวันที่สงบสุขของฉันมันเหลืออีกไม่กี่วันแล้วสินะ ทางด้านจางฉีซานนะคะ ภาพตัดมาค่ะ เมื่อพวกเขาเดินเข้ามาถึงจุดหนึ่งในเหมืองแล้ว ท่านแปดก็ได้สังเกตเห็นท่อนไม้ที่ถูกฟัน เขาจึงเดินเข้าไปดู และก็ดูเหมือนว่าเขาจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง เขาตกใจมากและรีบวิ่งเข้าไปหาจางฉีซานทันที จากนั้นเขาบอกจางฉีซานด้วยน้ำเสียงที่สั่นกลัวว่า โฝเยี่ย โฝเยี่ย คุณเปิดประตูนั่นไม่ได้นะ สภาพที่เนี่ยมันน่ากลัวเกินไป ฟู่กวานจึงพูดว่าเรามาถึงที่นี่กันแล้ว อย่าทำให้คนอื่นอยากรู้ได้ไหมครับ ท่านแปดตอบว่าพูดไม่ได้ ถ้าพูดนะคุณต้องกลัวจนตายแน่ๆ จางฉีซานจึงพูดขึ้นว่าไม่ต้องถามแล้ว ด้วยนิสัยของเหล่าปา ถ้าเราไม่ได้ถามเขาก็อดไม่ได้ที่จะพูดออกมา ท่านแปดจึงพูดว่า โฝเยี่ย คุณไม่อยากรู้จริงๆหรือ นี่มันเกี่ยวกับชีวิตของพวกเราเชียวนะ ระหว่างนั้นเอง ชายแก่ก็เกิดตกใจกับอะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วเขาก็วิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงนำหน้าคนอื่นไป โดยที่จางฉีซานเองก็ไม่คิดที่จะไปตามเขาเช่นกัน เพราะจางฉีซานคิดว่าชายแก่นั่นคงไม่รู้ทางจริงๆ จึงยอมปล่อยให้เขาไปเสีย ท่านแปดถามว่า โฝเยี่ย คุณยังคิดที่จะเดินลงไปต่ออีกหรือครับ มันก็ได้ก็ได้ ผมจะบอกก็ได้ ดูนั่นครับโฝเยี่ย บนคานทุกคานจะมีร่องอยู่ร่องหนึ่ง หมายความว่ามันเคยแขวนคนตาย คุณดูเอาสิ เชือกป่านทั้งหมดเนี่ย เชือกแต่ละเส้นเป็นสัญลักษณ์ว่าเคยแขวนคนตายไปหนึ่งคน ลองคิดสิ ถ้าเป็นอุโมงค์เหมืองดีๆ จะแขวนคนตายไปเยอะแยะทำไม นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว ถ้าขืนพวกเรายังไปต่อแล้วก็ แต่จางฉีซานก็ไม่ได้สนใจคำพูดของเขาอีกตามเคย เขากลับดึงคอเสื้อของท่านแปดให้เดินต่อไปแทน เมื่อพวกเขาเดินเข้ามาถึงจุดหนึ่งแล้ว ก็ดูเหมือนว่าจะพบกับทางตัน แต่จางฉีซานนั้นได้สังเกตเห็นโอ่งใบหนึ่ง ซึ่งข้างใต้มีอุโมงค์ซ่อนอยู่ พวกเขาจึงทำการขุดปากอุโมงค์เพิ่มขึ้นมาเพราะมันมีขนาดเล็กเกินกว่าที่จะเข้าไปได้ และในที่สุดพวกเขาก็ได้พบทางลงอุโมงค์ของเหมืองจริงๆ ทั้งสามคนจึงโดดลงไปข้างล่าง แล้วทำการเดินสำรวจภายในอุโมงค์ทันที ซึ่งพวกเขาก็ได้พบซากไม้ตกอยู่ตามพื้นอย่างมากมาย ท่านแปดจึงบอกว่า โฟเยี่ย ไม้พวกนี้น่าจะเป็นส่วนที่แตกหักมาจากโลงศพนะครับ จางฉีซานจึงพูดว่าโลงศพน่าจะถูกเคลื่อนย้ายผ่านจากทางอุโมงค์เหมืองนี้ พวกนายดูอุโมงค์เหมืองนี้ เห็นชัดว่ามันเป็นงานหยาบกว่าอุโมงค์ด้านบนมาก ดูจากอายุแล้วน่าจะเก่าแก่กว่า อาจจะมากกว่าเป็นร้อยปีด้วยซ้ำ ฟู่กว่านก็พูดขึ้นว่า อุโมงค์เหมืองนี้อาจเป็นของราชวงศ์ชิงยุคแรกๆสินะครับ ท่านแปดจึงบอกว่าไม่น่าจะใช่นะครับ ในช่วงนั้นยังไม่มีรถไฟเป็นรางเหล็กเลย จางฉีซานพูดต่อว่าฉันก็คิดเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกัน พวกเขาขุดเหมืองนี้เพื่อเก็บโลงศพพวกนั้น หรือว่าตอนที่ขุดเจออุโมงค์นี้ก็มีโลงศพอยู่ก่อนแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางต่อ แต่ระหว่างนั้นเองท่านแปดก็ถามขึ้นว่า เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ โฝเยี่ยเดี๋ยวก่อน พวกคุณได้ยินหรือเปล่า เสียงนั่นมาอีกแล้ว ราวกับเสียงของใครบางคนกำลังร้องงิ้วอยู่ แปลกจังเลย เหมือนผมเคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน แต่จางฉีซานกับฟู่กวานก็ไม่ได้สนใจ จึงเริ่มออกเดินต่อ โดยที่ท่านแปดต้องรีบเดินตามหลังพวกเขาไป ภาพตัดมาที่บ้านสกุลหงนะคะ ขณะที่เฉินผีกำลังเดินอยู่ในสวนนั้น เขาก็หันไปเห็นผ้าเช็ดหน้าของอาจารย์แม่ตกอยู่ ซึ่งบนผ้าเช็ดหน้านั้นก็เต็มไปด้วยเลือด เขาจึงตัดสินใจไปพบกับเรียวโกะที่บ้านพักของชาวญี่ปุ่น แต่เมื่อไปถึงเขาก็ถูกลูกน้องของเธอปิดประตูบ้านไม่ให้ออกไป แล้วก็ยืนล้อมตัวเขาไว้ จากนั้นเรียวโกะก็เดินออกมาพบกับเขา เรียวโกะถามเขาว่าท่านเฉินที่มาวันนี้ได้นำข่าวดีมาด้วยหรือเปล่า เฉินผีจึงตอบว่าฉันจะบอกความจริงกับเธอ อาจารย์ของฉันเขาจะไม่มาพบกับพวกเธอ แต่อะไรที่พวกเธอต้องการจะทำ ฉันก็ทำได้เหมือนกัน โอ้ยจบค่ะกำลังสนุกเลยนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันตอนที่ 6 ค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ